มาดูวิธีการใส่เลขบัตรประชาชนในโปรแกรม Excel นะครับ ไม่ให้เพี้ยน อันนี้ผมจะใส่ให้ดูก่อนว่า ถ้าใส่ปกติมันจะเป็นยังไงเนี่ย อ่า มันก็จะเพี้ยนอย่างนี้นะครับ วิธีแก้ให้เราคลิกขวาตรง อ่า ฟอร์แมตที่เราต้องการนะครับ ให้มาตรงที่จัดรูปแบบเซลล์นะครับ แล้วมาตรงที่พิเศษนะฮะ ในตรงนี้ให้เราเลือกอันล่างสุดนะครับ อ่า ที่เขียน Identify แล้วให้เลือกเป็นไทยนะครับ ช่องนี้กดตกลงครับ แค่นี้เองเห็นไหมฮะ เลขบัตรประชาชนเราก็จะเรียงตามที่ถูกต้องตามที่ควรจะเป็นแล้วนะครับผม ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องไปทำสูตรแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ผมจะทำการก๊อปสูตรนะครับ จากที่เราทำแค่ครั้งเดียวเนี่ย คลิกขวาคัดลอกนะฮะ แล้วก็ไปที่ชีตอื่นนะครับ ให้เราคลิกขวา แล้วก็ทำการวางแบบนี้นะครับ ให้เลือกไอคอนนี้ วางสูตร วางการจัดรูปแบบแค่นี้เองนะฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ